สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ต้องมาจริงๆห้ามพลาดของดีของเด็ดโซนบางบ่อ ท่านเห็นสีน้ำเงินตรงนั้นเนี่ย ข้างหน้าผมเนี่ยคือถนนเส้นวัดบางบ่อ นะครับแต่ผมอยู่ที่ตึกสีน้ำเงินตรงนี้ นะฮะเข้าไปดูกันว่าที่นี่ของดีของเด็ดอะไรตาม CHANAVEE มาเลย นะ ท่านดูป้าย ร้านเจ๊เล็กอาหารตามสั่ง นะครับเมนูมากมายมหาศาลใช้เวลาพูดประมาณสามสิบสองวันถึงจะหมดอันนั้นผมล้อเล่นนะครับ <laughs> ถ้าไม่มีเงินสดสแกน คิว อาร์โค้ดได้เลยนี่ทำไม่หยุดเลยป้าเล็กป้าเข้าไปหากัน สวัสดีเฮียครับสวัสดีน้องตังนะ สวัสดีป้าเล็กครับขออนุญาตติดไมค์ครับทำต่อได้เลยครับป้าเล็ก
อ่า
เราอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กอาหารตามสั่งผมจะเรียกว่าป้าเล็กแล้วกัน
ค่ะ
วันหนึ่งไม่หยุดอ่ะคือทำไม่หยุดอะชงเชงชงเชงอะตลอดนะครับอ่ะก่อนเข้ารายการ
<laughs> ก็ ทำทั้ง ทำทั้งวัน
ป้าเล็กขอข้อมูลเบื้องต้นหน่อยครับร้านเจ๊เล็กอาหารตามสั่งเราเปิดปิดกี่โมงป้า
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันสามทุ่ม
มีวันหยุดไหมครับ
ถ้าหมอนัดก็หยุด
หรือไปทำบุญ
หรือไปทำบุญ
ป้าเล็กเราสายบุญบอกไว้ก่อนยังไม่มีสั่งผ่านแอปอยากอร่อยต้องมากินเองหรือใครอยากจะโทรมาสั่งจองล่วงหน้าสอบถามรายละเอียดโทรมาที่เบอร์อะไรครับป้าเล็กครับ
ใช่ ศูนย์สองเจ็ดศูนย์แปดสี่เจ็ดหนึ่งสาม
ของดีของเด็ดย่านบางบ่ออาหารตามสั่งผมบอกเลยห้ามพลาดที่จอดรถด้านหน้าว่างตรงไหนจอดตรงนั้นข้างในมีที่ให้นั่งรับประทานนะน้ำสีน้ำอัดลมน้ำเปล่าน้ำแข็งเปล่า
ค่ะ
self service บริการตัวเองจัดไป
น้ำแข็งเปล่าฟรีค่ะ
ฟรีโอ้โห สายบุญของแท้เชื่อไหมผมต้องนั่งรอจังหวะที่ลูกค้าไม่มีเพราะไม่งั้นป้าเล็กจะผัดแบบโอ้โหแล้วออเดอร์เมื่อกี้บานนู่นพี่เขาเพิ่งเอาไปไม่รู้กี่สิบกล่องเยอะจริงๆนะครับเราเปิดมาอย่างยาวนาน
<laughs>
การันตีได้เลยแล้วผมมาที่เนี่ยครั้งที่ห้าและเมนูเด็ดที่ผมต้องนำเสนอข้างหน้าผมเลย นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องไปดูคือเมนูอะไรนะครับป้าเล็กครับ
ไอ้ผัดฉ่าปลาดุก
ผัดชาปลาดุก ตัวเนี่ยเทพผมมาทีไรไม่เคยเปลี่ยนทั้งๆที่ป้าเล็กก็บอกว่าอร่อยทุกเมนูนะแต่ผมผมติดใจความอร่อยบอกตรงๆเลือกเลเวลความเผ็ดได้นะครับใครชอบเผ็ดน้อยเด็กๆเหมือน CHANAVEE ก็ได้หรือใครจะเผ็ดจัดๆมีไหม
มีค่ะ
จัดได้เช่นกันและเมนูที่คนสั่งเยอะๆนี่คืออะไรครับป้าเล็กร้านเราเนี่ยครับ
กะเพราหมูกรอบ
อ๋อปลาหมูกรอบอ๋อโอเคเลยนะครับอ่ะ
จ้ะ
ป้าเล็กท้ายที่สุดนี้นะครับเชิญชวนคนมารับประทานที่ร้านแล้วหน่อยเชิญชวนอ่ะเรียกเรียกมาที่ร้านแล้วหน่อย
ผ่านมาก็ให้แวะมาทานร้านป้าเล็กด้วยนะคะ
แล้วผมบอกเลยท่านมาท่านไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงผมขอให้กิจการป้าเฮงๆปังๆนะครับ
ค่ะ
ต่อให้เราไม่ต้องมารีวิวร้านเขาก็ขายดีและที่สำคัญที่นี่ขายถูก แพลตฟอร์มเขาไม่ให้บอกเรื่องราคาแต่ผมบอกว่าถูกกล่องหนึ่งผมต้องแบ่งกินสองมื้อเพราะเขาขายอยู่ที่บ้านเขาเอง
น้ำแข็งเปล่าแถมฟรี
ส่วนน้ำแข็งเปล่า
แถมฟรี
แค่ self service บริการตัวเองแต่ไม่คิดตังค์
ใช่จ้ะ
นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านเด็ดในโซนบางบ่อที่ท่านห้ามพลาดนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดนำเสนอร้านเด็ดๆดีๆแบบนี้ต่อไปวันนี้ผมกับป้าเล็กจบอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กอาหารตามสั่งที่โซนบางบ่อเรานั่นเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอสุดยอดแห่งร้านตามสั่งแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้วันสิครับผมป้าเล็กครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมตังๆครับ อร่อย กินก่อนแล้ว เนี่ย มีสแกน คิว อาร์ code ด้วยสบายๆ ไม่มีเงินสดก็ได้อะ <laughs> อันนี้ตัวเด็ด
ขอขอบพระคุณสี่พันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบงขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ้าเหลียลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่